สวัสดีค่ะ เซลติ๊กจาก Praram สี่ Honda ค่ะ วันนี้จะมารีวิว Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ค่ะ สำหรับ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ให้กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วีเทค Turbo กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า อี ยี่สิบ สำหรับสีที่จำหน่ายนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี โดยสีภายนอกนะคะ ถ้าเป็นสีขาวแพลทินัมมุก สีเทาเมทิเออร์ลอย หรือสีดำคริสตัลมุกนะคะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาล ส่วนสีภายนอกที่เป็นสีเงินลูน่า ภายในจะเป็นสีดำค่ะ เบาะนั่งด้านคนขับนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง ไฟหน้านะคะ ของรถจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟ Daylight ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Design Sport ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว Design Sport Honda Lane Watch แสดงภาพมุมอับสายตาทางด้านซ้ายมือของผู้ขับขี่ ให้ความปลอดภัยในขณะเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวค่ะ มาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ดีไซน์กราฟิกสวยงาม เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง ระบบเชื่อมต่อเป็นแบบไร้สายบลูทูธ รองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri มาพร้อมกล้องมองหลังปรับภาพมุมมองได้ สาม ระดับค่ะ เครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบแยกอิสระซ้ายขวา อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เพิ่มความสะดวกสบาย ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับระบบออโต้เบรกโฮ กระจายความเย็นทั่วถึงด้วยช่องปรับอากาศด้านหลัง พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งค่ะ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda ประกอบด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยทั้งหมด ห้า ระบบ ได้แก่ ระบบที่ หนึ่ง ซี เอ็ม บี เอส ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบที่ สอง ระบบ แอล แคส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบที่ สาม ระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบที่ สี่ Auto High Beam ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบที่ ห้า ระบบ เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำ Honda Connect เทคโนโลยีเชื่อมต่อรถยนต์ และทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สำหรับรุ่นนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งจากโรงงานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล สวยหรูหราล้ำสมัยดีไซน์สปอร์ต ถ้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูม Praram สี่ Honda หรือสามารถติดตามเพจของรามาสี่ Honda ได้ค่ะ